ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันกับหัวข้อนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปนะคะ เขาจะทำอะไรนะคะ ก็มาเริ่มดูกันเลยเนาะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็มีหกเหรียญนะคะ มาดูกันเลยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีการแชร์ริ่งกับใครบางคนนะคะ ในเรื่องของชีวิตนะคะ ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆเนาะ แล้วก็มีเก้าถ้วย เก้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความพึงพอใจอะไรกับตัวเองนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขกับการที่เราเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ หรือว่ามีความฝัน มีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะคะ ที่เราอยากจะทำเนาะ เป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัว แล้วก็ประเมินสถานการณ์ค่ะ คนที่ผ่านอะไรมา เจ็บมาเยอะ หรือว่ามีประสบการณ์ในด้านต่างๆมา จะเป็นช่วงเวลาที่คุณประเมินดูสถานการณ์ว่าคุณควรจะทำอะไรตอนไหนอะนะคะ เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะหายไปนะ เขาจะทำอะไรนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะ มีไพ่ Ten of Fire นะคะ ขึ้นมานะ รู้สึกว่าเขาค่อนข้างรู้สึกเครียดเลยนะคะ มันมีในเรื่องของการแบบ Rebirth นะคะ การที่อาจจะมีหยุดนิ่ง Pause ความสัมพันธ์หยุดพักอะนะคะ เป็นช่วงของการพักเบรกเพื่อที่จะเยียวยาตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหายไปจริงๆเนี่ย เรามองว่าเขาค่อนข้างเครียดนะ รู้สึกว่าชีวิตมันอยู่ในจุดที่มันไม่โอเคแหละ มันหนักหน่วงไปหมดนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะต้องทำยังไงดีนะ มีไพ่ Imbalance Overwork นะคะ Stress ขึ้นมาเนี่ย คือ สิบ ไม้เท้าเนี่ยเรามองว่าเขาอาจจะพยายามก็ได้ แต่พยายามที่จะรักษาสมดุลของตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันไม่โอเคเลยนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างหนักมากสำหรับเขา อาจจะพักเบรกความสัมพันธ์ หรือว่าพักในเรื่องราวของความรักไปเพื่อเยียวยาตัวเองให้มีความแข็งแรงนะคะ รวมถึงการที่ เอ่อ มีในเรื่องของการอาจจะทำอะไรบางอย่าง อืม หรือว่าประเมินนะคะ ความเป็นตัวตนของตัวเองต้องปรับแก้อะไรใหม่ หรือว่าอยากที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างอะนะคะ เหมือนสะท้อนตัวตนของตัวเองออกมาว่าที่ผ่านมาเป็นอะไรยังไง แล้วเขาอาจจะมีการเยียวยาตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ดูหน่อยนะ เขาจะทำอะไรคะ ถ้าคุณหายไปเนี่ย มีไพ่ The Strength อะ Ego ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Four of Fire นะคะ มันคิดว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องราวของชีวิตเขา การงาน หรือว่าอาจจะไปหาจุดยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างในชีวิต เพื่อทำให้รู้สึกว่ามันมีจุดที่โอเค อืม มีจุดที่เขาจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องคุณนะคะ น่าจะจัดการปัญหาต่างๆในชีวิตเขาให้มันโอเคก่อน ในช่วงเวลานี้นะ ถ้าคุณหายไปนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไง มีไพ่แปดเหรียญขึ้นมาด้วยนะ รู้สึกยังไง Queen of Earth เหรียญมาเต็มเลยนะคะ แปดเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ Ace of Water นะคะ จริงๆถามว่ารู้สึกยังไงอะ เขาก็ยังรู้สึกรัก ยังรู้สึกปรารถนาดีนะ ยังรู้สึกถึงคุณอยู่ แต่ว่าบางอย่างเขาก็เข้าใจว่าเนี่ยค่ะ มันต้องใช้ระยะเวลา มันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้การรอคอย อืม จะรีบไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่น มั่นคงเนาะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณอยากที่จะกลับมา เดี๋ยวมันก็ต้องใช้ระยะเวลากันนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นะ ขอดูแนวโน้มหน่อยนะ จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ Two of Earth ขึ้นมานะคะ สองเหรียญนะ มีไพ่ The Chariot จ้า แล้วก็ The Lovers นะคะ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะได้มีการปรับความเข้าใจพูดคุยกันและหันหน้าเข้ามาหากัน เรามองว่าก็ยังมองกันเป็นโอกาสเป็นทางเลือกของความรักที่ควรค่าแก่การเก็บไว้ อืม ควรค่าแก่การที่เราจะมาบาลานซ์ซิ เรามาจัดลำดับความสำคัญในชีวิตซิว่าอะไรเป็นอะไรควรจะยังไงนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่หน่อยนะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมา Ten of Wands สิบไม้เท้า แปดถ้วย มันขออีกหนึ่งใบนะคะ Knight of Wands คำแนะนำจากไพ่เนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอยากให้คุณเรียกว่าบางสถานการณ์นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณไม่โอเค ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกลาหรืออะไรแบบนั้น แต่การที่คุณเดินออกมาในบางจังหวะ บางสถานการณ์เนี่ยเราว่ามันโอเคแหละ คือเราไม่ต้องไปมีส่วนร่วมกับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเขา หรือว่าในปัญหาบางอย่างเขาก็ต้องจัดการแก้ไขเองนะคะ บางอย่างมันรู้สึกว่าถ้ามันเกิดความเครียด มันรู้สึกว่ามันหนัก มันอะไรเงี้ย คุณก็ต้องปล่อยวางบ้าง มีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมาด้วย มีไพ่ The Emperor นะคะ ที่จริงแนวโน้มความสัมพันธ์เรามองว่ามันมีความมั่นคงอยู่นะ อยากให้ช่วงเวลานี้ทำงานอยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจดีกว่า หรือหมายความว่าก็ทำงานในความสัมพันธ์แหละ แต่อยู่ในจุดที่คุณโอเค ไม่ต้องให้ตัวเองรู้สึกหนักหรือหน่วงมากจนเกินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นลัคนาราศีของเขานะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษได้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกนะคะ โอ้เป็นชาวธาตุน้ำเยอะด้วยเหมือนกันนะ แต่เรามาดูอีกหนึ่งราศีนะ มีชาวราศีกรกฎนะคะ โอ้โห หรือจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเองคะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับความสุขสมหวังนะคะ อย่างที่ปรารถนาเนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าเป้าหมายจะเป็นเรื่องอะไรนะ ทั้งการงาน การเงินความรักนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ